สวัสดีครับ วันนี้ผมนำท่านผู้ชมมา รับชม หลวงปู่แผือก วัดกิ่งแก้ว เป็น พระเนื้อผง รูป หลวงพ่อโตวัด หลวงพ่อโต แล้วก็รูปหล่อหลวงปู่แผือกวัดกิ่งแก้ว แล้วก็ รูปภาพ ของหลวงปู่แผือกวัดกิ่งแก้ว จะให้ท่านผู้ชมได้ รับชม เป็นพระเนื้อผงครับผม ของ หลวงปู่แผือกวัดกิ่งแก้ว เป็นรูปเหมือนของ หลวงปู่โต หลวงพ่อโต วัดบางพลีนะครับผม ความสวยสดงดงามเป็นไงบ้างนี่ครับ จะมีกระแจะแป้งขึ้นนะครับผม หลวงปู่แผือกนี่จะดูง่ายคือว่า จะมีคราบแป้งขึ้นนะครับผมเป็นนวลๆนะครับผม นี่ครับหลวงปู่แผือกจะดูง่ายครับผม แป้งจะขึ้นนะครับผม นี่ครับ ด้านข้างมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ครับเป็นยันสาริกานะครับผม นี่ครับความสวยสดงดงาม ทำให้ท่านผู้ชม 2,400 ลงนะครับนี่ครับ ความสวยสดงดงามเป็นอย่างนี้นะครับผม ที่สองผมจะมาให้ดู หลวงปู่แผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผมเนี่ยพ.ศ. 03อะไรเนี่ยแหละ ความเก่าเป็นไงไหมครับสวยนะครับ หายากนะครับอันนี้ก็ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับผม เป็นวัดกิ่งแก้วนะครับมีกิ่งนะครับนี่ครับรุ่นนี้นะครับความเก่าเป็นไงบ้างครับ นี่ครับความเก่าเป็นยังไงบ้างครับเก่าสวยเลยครับ นี่ครับหลวงปู่แผือก วัดกิ่งแก้วนะครับรูปหล่อนะครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นรูปภาพ นี่ครับอันนี้เป็นรูปภาพนะครับผม ของหลวงปู่แผือกวัดกิ่งแก้ว 2496 นะครับ นี่ครับนำให้ท่านผู้ชมได้รับชม พลิกด้านหลังให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี่ครับ เป็นยันนะครับผมนี่ครับความเก่าไปใช่ไหมครับ เก่ามากนะครับ สวยนะครับเป็นอักขระ ยันนะครับผม ความสวยสดงดงาม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม สวยเลยนะครับผม นี่ครับ ดูด้านหน้านะครับผม นี่ครับเป็นรูปภาพ อันนี้เป็นรูปหล่อนะครับผม อันนี้เป็น พิมพ์ของหลวงพ่อโต วัดบางพลีนะครับผม เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผม สร้าง อันนี้รูปหล่อนี่ก็หายากนะครับผม นี่ครับความเก่านะครับผมเก่ามากนะครับผม นี่ครับนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสากลโลกจงมาปกปักรักษาคนไทยให้อยู่รอดปลอดภัย จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายขอให้มีความสุขมากๆทุกคนขอให้ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการขอบุญบารมีของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วช่วยปกปักรักษาคนไทย ด้วยเถิด ด้วยบุญบารมีนี้ด้วยเถิดขอให้คนไทยอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับผมครับผู้ใดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมครับก็ขอขอบคุณครับ